หลงน้อยๆหลงน้อยๆของมิมิอาบน้ำสะอาดสะอาดนะหลง ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะหลงนะ อาบน้ำเดี๋ยวแม่ให้นอนที่นอนด้วยเลย เย็นเย็นสบาย เย็นสบายไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
หลงอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ หลงอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ <laughs> ดื้อเชีย ขาวผ่องเลย หลงขาวผ่องเลยลูก หลง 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 หันหน้ามาดูหน่อย หลงอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ ขาวผ่องเลย แล้วคุณแม่ให้นอนด้วยแล้วนะ หลงอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ ขาวผ่องเลยค่ะ นี่หลง หลง หลง แพงแม่ละ แพงแม่แฮงแฮง นอนจ้ะลูก นอนจ้ะ หลงจะนอนแล้ว หลงอาบน้ำแล้ว โอ้ย คุณล่ำ คุณล่ำไม่ต้องขึ้นมา ล่ำไม่ต้องขึ้นมา น้องกลัวอยู่นั่นแหละ